พี่เป็นหนุ่มไวยทอง ยังขนองเหมือนดังมา ศึก
โอ้โหลุงไปกินอะไรมาร่างกายถึงได้แข็งแรงฟิตเปรี๊ยะถึงขนาดนี้ล่ะลุง
เออ <laughs> ก็ลุงกินสมุนไพรรากปลาไหลเผือกสุขภาพของลุงจึงแข็งแรงจนแม่อีหนูเขาถึงถามลุงว่าไปกินอะไรมาร่างกายถึงได้คึกคักแข็งแรงขนาดนี้
แล้วรากปลาไหลเผือกมันดียังไงล่ะลุง
คืนพลังความเป็นชายให้ท่านได้ตามใจปรารถนา จากการวิจัยของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันส่งเสริมนวัตกรรม ซี ไอ อาร์ ดี พบว่า ชายไทยที่มีอายุ สามสิบห้าถึงหกสิบ ปีมีอาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศสูงเกินกว่าร้อยละ สี่สิบสอง โดยปัญหานั้นเกิดจากหลายสาเหตุ การที่เราให้ยาที่มีสารเคมีอาจช่วยให้เห็นผลในเวลาอันรวดเร็วแต่ไม่หายขาดและหากใช้เป็นประจำนานๆอาจมีผลข้างเคียงและมีสารเคมีตกค้างให้ร่างกายได้ ยาสมุนไพร รากตุงกัตอาลีสมุนไพรจากประเทศมาเลเซียตุงกัตอาลีได้รับการจดสิทธิบัตรจากประเทศสหรัฐอเมริกาปีคริสตศักราช สองพันสาม สรรพคุณ หนึ่ง ฟื้นฟูและเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ สอง เพิ่มระดับฮอร์โมนเพศชาย และฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโต สาม ปลุกเร้าทางเพศและมีความคงทนในเพศสัมพันธ์ สี่ เพิ่มกล้ามเนื้อและความเข้มแข็ง ห้า ต้านเชื้อ เอช ไอ วี หก ต้านมะเร็ง เจ็ด ป้องกันมาเลเรีย แปด ล้างสารพิษยาเสพติดถอนพิษยาเบื่อยาเมา เก้า แก้ปวดเมื่อยตามร่างกายและปวดทั่วๆไป สิบ ทำให้ร่างกายมีพลังงานตลอดทั้งวัน ทำให้สดชื่นแข็งแรงดูเป็นหนุ่มเป็นสาวฟื้นฟูกล้ามเนื้อที่อ่อนแอในรายที่เป็นอัมพฤกษ์ให้แข็งแรงขึ้น ช่วยปรับความดันโลหิตให้อยู่ในสภาวะปกติช่วยควบคุมระดับน้ำตาลให้อยู่ในภาวะปกติช่วยรักษาต่อมลูกหมากโตปัสสาวะกระปริบกระปอยช่วยสลายไขมันและริ่มเลือดภายในอวัยวะเพศ ช่วยลดอาการรั่งเร็ว เพิ่มอสุจิมีบุตรง่ายช่วยเพิ่มขนาดอวัยวะเพศให้ใหญ่และยาวขึ้นอย่างถาวร ขึ้นเร็วขึ้นทน ขึ้นนาน
สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่
บ้านสมุนไพรกัลยาค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง หก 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 เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง หก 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 เจ็ด เจ็ด สอง